ดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมซอสแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม ทูก้าคิชชั่นทู ในวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันนั่นเองครับ ซึ่งกูต้องรีบอ่านแล้วว่าความจำผมเต็มไหนจะต้องไปดาวน์โหลดอีกเอา อีเจนี่ เออ ก็รู้มันไม่อร่อย โอเค ก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มาเป็นชาติแล้วนะ ซึ่งแต่ก่อนผมชอบเล่นมากเลย อ่ะไปไป เอ้ยอย่าเพิ่ง เดี๋ยว เออ อุ้ย เออ แต่แค่นี้แหละไอ้เจ๊ ก็ไปต้มต่อ ต้องไปเดือดจ้าต้องไปเดือด เดี๋ยว อี พี สามจะทำไอ้ตะลุเดี๋ยวจะทำไอ้ตะลุงหนวดนี่นะ ไอ้เมนูที่ผมจะทำก็มีสามอย่างด้วยกันแหละ ก็จะเป็นสปาเกตตี้ สปาเกตตี้สับแหลก แล้วก็เดี๋ยวก็รู้เองแหละ แล้วก็ยำแซลมอน ยำแซลมอน แล้วก็เอิ่ม แล้วก็ ผัดกะเพรานะ กะเพรากะเพราไก่ อืม โอเค แค่นี้จะพอละ แล้วก็หัวหอม มา นี่ เออ เออ เอา โอเค แล้วก็ นี่ไง เราจะใส่เยอะนะ ถ้าเราใส่เยอะมันจะเป็นแบบนี้ เออ เดี๋ยวมันจะทำ มันจะทำให้ปัว โอเค แค่นี้แหละ งั้น กินไป เออ อร่อยไหมเจ๊ โอเค เมนูต่อไปก็จะเป็น อืม อะไรนะ ยำแซลมอน อืม อ่ะ เราไม่ชอบปลาเหรอ เดี๋ยวก็ต้องกินนะจ๊ะ หั่นหัว อืม อืม หั่น หาง นี่ไง นี่ไง แล้วก็ ยำแซลมอนมันต้องแบบ แล้วผมจะเอาไปทอด แค่นี้ แล้วก็ต้ม เราจะใส่มะนาว มะนาวเข้าไป ใส่ is is a ใส่ เกลือ พริกไทย โชยุ นี่เลย ใส่เยอะๆเลย ต่อมาก็ใส่นี่ อยู่ไหนเนี่ย โอเค แค่นี้ กิน อืม อืม โอเค เมนูสุดท้าย เมนูสุดท้ายที่เราจะกำลังทำอยู่ตรงนี้ก็คือผัดผัดกะเพรา จะไปต้มเอง แล้วก็เป็นกะเพราเนื้อก็แล้วกัน เหมือนมันน่าจะอยู่นะแต่ว่า เอาที่เอาที่อยู่ที่ไง โอเค เอาเสร็จแล้วก็ทำการหยอดซอสพริก นี่เลย เกลือด้วยเกลือด้วย นี่เลย นี่เหยาะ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  แล้วก็ อืม กิน นี่ นี่กิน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  โอเค แล้วก็ นี่ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันบ๊ายบาย